สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกท่านเลยนะคะ
อันดาจ๋าสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะก่อนสูงคนสูงสวัสดีค่ะดังหน่อยเร็ว
ที่ติดตามนะคะ ช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะ
สวัสดีค่ะนอนนี่นะครับ
วันนี้นะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ ก็ ปล่อยน้องอันดานะคะเดินตามนะคะ
เดินเล่นหน่อย
เดินเล่นนะคะ ตามอัธยาศัยนะคะ เพราะว่า
ออกไปยืดเส้นยืดสายหน่อย
ยืดเส้นยืดสายนะคะ เพราะว่าไม่ได้เดินนะคะ เราก็อยู่บริเวณกักตัวนะคะ ตอนนี้ก็เดินนะคะ อยู่บริเวณบ้านนะคะ รอบๆนะคะ คุณแม่ค่ะรอบๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็พาน้องอันดานะคะ เดินออกกำลังกายบ้างนะคะ โตเป็นสาวแล้วนะคะ อันดาของเรานะคะ นี่นะคะ วิ่งเร็วด้วยนะคะ อาบน้ำเสร็จนะคะ นี่นะคะเราก็
ออกมาวิ่งหน่อยวิ่งสักรอบสองรอบนะพื้นที่จำกัดมีแค่นี้นะครับ
ออกมาวิ่งนะคะ แล้วก็พี่นพเก้าก็จะเฉอะแฉะเลยนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ คุณแม่ค่ะ โอ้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  โอ้ เดินตามนะคะ เดินตามพ่อควานนะคะ เมื่อวานก็ฝนตกหนักเลยนะคะนางก็อาจจะไม่ได้นอนนะคะ
ฝนตกหนัก กอดหน่อยเลยมากอดหน่อยเลย
เอามากอดหน่อยเร็ว
กอดพ่อหน่อย กอดให้แม่หน่อยนะกอดให้แม่หน่อยนะ กอดกอดกอดอุ้ยกอดแน่นๆจัง
กอดแล้วนะคะ
กอดดิกอดดิกอดดิ อุ้ย วิ่งสักรอบสองรอบ
วันนี้นะคะ เราก็กักตัวนะคะ กักตัวได้8 วันแล้วนะคะ
โอ้
โอ้โห โอ้โหโอ้โห เป็นไรน้องอันดา หนูจะตะเลิดไปไหนลูกฮะ
คือพอฟันนี้
อ่ะพ่อลองแอบดิ กลัวพ่อควานหนีนะคะ กลัวพ่อควานหนีนะคะ อ่ะพ่อลองแอบสิ
เอวก็ลองตามเลย
สาวสวยของเราชอบโวยวายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่ะพ่อลองมาแอบสิ
ไม่ให้แอบนะครับ จะไปไหนนี่จะเดินขวางเลยนะ
อ่ะพ่อมาแอบก่อนเร็ว นี่นะคะลองมาแอบนะคะลองมาแอบน้องอันดานะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
แอบสิ แอบไม่ได้
แอบอะไรอย่างนั้นเยอะ แน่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 
โอ้
พ่อหายนะคะพ่อหาย
เออ
ฝึกกระหมอแล้ว
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา เฮ้ยขวัญเอ้ยเดี๋ยวแตกเลยโอ้
ฉี่แตกเลยนะคะ
ออกมาทำท่าแอบหน่อย อันดับไปแบบมองเวน
โอ้
เฮ้ย
อ่ะเฝ้าอ่ะเฝ้าเฝ้ากัน <laughs> เอ้ยอันดาเอ้ย
เอาลงมา
หืม
เอาไอ้ให้กินนะ
จะไปไหนหืม
นี่อ้อยนี่อ้อย
หนูจะไปไหนลูก ครับ
ตาดำเดินเล่นน้อย
พาน้องอันดานะคะเดินออกกำลังกายนะคะยืดเส้นยืดสายนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะนี่นะคะที่หมู่บ้านช้างนะคะเมื่อคืนนะคะก็ฝนตกหนักเลยนะคะ คุณแม่คำแสนของเราก็เล่นโคลนนะคะก็ เฉอะแฉะเลยนะคะที่พี่นพเก้าอยู่นะคะ นี่นะคะก็จะมีน้ำขังนะคะเมื่อคืนสงสัยคงจะไม่ได้นอนนะคะ น้องอันดาก็วิ่งออกกำลังกายพี่งาไม่ต้องไปไหนลูก มาไปแอบอยู่นู่นไป
เยียดาไม่ไปแก้เลย
ตั้ง ก็จะห่วงพี่ควานนะคะน้องอันดาของเรานะคะ
นี่ไงอันดา
มานี่มานี่อันดา
อย่าเอาสูงอ่ะ
โอ้ยพี่นพเก้าของเรานะคะ เล่นน้ำแล้วนะคะเล่นโคลนนะคะนี่นะคะ
กลางเรากลาง เยียดาไปตัวเท่ามวยละพอพอไม่กูสู้
เล่นโคลนด้วยนะคะบรรยากาศฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งนานะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ พี่นพเก้าของเราเล่นโคลนแล้วนะคะ คุณแม่คำแสนนะคะ นี่นะคะคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้พวกเราด้วยนะคะสาวน้อยอันดานะคะตกงานนะคะมาจากพัทยานะคะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ตอนนี้ก็อาบน้ำสวยเลยนะคะผิวดำนะคะสวยเลยนะคะตัวเงาเลยนะคะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสูงสวัสดีค่ะก่อนเร็วลูกสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนสูงสูงสวัสดีค่ะสูงสูง
สำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องอันดาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ